มาดูกันที่กรณีของกลุ่มโรงพยาบาลรามคำแหง
ครับ
กับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับธนบุรี
อือฮึ
Healthcare Group
ครับ
ทางฝ้าของนายแพทย์พิชยะสมบูรณ์ศิลป์ประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชน หรือว่า RAM ก็เปิดเผยนะฮะว่าเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทก็มีมติ อนุมัติลงทุนเพิ่มเติมในหุ้นสามัญของบริษัทธนบุรี Healthcare Group จำกัดมหาชน หรือว่า THG ที่ได้มีการเสนอขายให้กับบุคคลในวงจำกัด หรือว่า private placement ให้กับกลุ่มรามคำแหงเนี่ยเพียงรายเดียวจำนวน 430 ล้าน5แสนหุ้น ในราคาเสนอขายหุ้นละ 8 บาท 65 สตางค์ก็จะคิดเป็นมูลค่านะครับ อยู่ที่ 3,724 ล้านบาทโดยประมาณ ซึ่งผลของการจัดสรรหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ ก็จะส่งผลทำให้รามคำแหงเนี่ยเข้าไปถือหุ้น THG คิดเป็นสัดส่วน 49.99% จากเดิมนะฮะถืออยู่ในสัดส่วน 24.59% ครับ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของการเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนแบบ PP แล้วนะครับทางบอร์ดของรามคำแหงเองก็อนุมัติในแง่ของการเข้าซื้อหุ้นตามสัดส่วนในแง่ของการผู้ถือหุ้นเดิมนะครับเนื่องจากว่าตรง THG เนี่ยเขามีการเพิ่มทุนอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ PP อันนี้ขายให้กับรามรายเดียวนะครับแล้วก็อีกส่วนก็คือจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับอีกในอัตราส่วนคือ 5 หุ้นเดิมต่อ 2 หุ้นเพิ่มทุนไอ้ตรงเนี้ยทางรามเองก็ บอร์ดเองก็อนุมัติให้การเข้าทำรายการตรงนี้เพราะว่าราคาของหุ้นเพิ่มทุนแบบ RO เนี่ยราคาจะต่ำกว่าก็คืออยู่ที่ 5 บาทนั่นเองนะครับ
ฉะนั้นนั่นเองก็แปลว่าในส่วนของ PP จะเกิดขึ้นก่อน
ใช่
เกิดขึ้นปุ๊บจะมี RO
ครับ
นะฮะ RO นี่สัดส่วนเท่าไหร่นะฮะ
ก็5 ต่อ 2ครับ
5 ต่อ 2 ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยในแง่ของสัดส่วนการถือครองหุ้น
ครับ
หากว่ารามคำแหงใช้สิทธิ์
อือหือ
ตาม right offering
ครับ
ที่ให้กับผู้ถือหุ้นเดิม
อืม
นะฮะก็สัดส่วนจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะฮะจะยังคงอยู่ที่ 49.99% ถูกไหมฮะพอเป็นการเพิ่มตามสัดส่วนนั่นเอง
ใช่ ครับ อือหือ
โดยการเข้าทำธุรกรรมลงทุนเพิ่มเติมในธนบุรี Healthcare Group นะครับก็มีวัตถุประสงค์ที่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน ตัวของธนบุรีเนี่ยให้สามารถนำเงินจากการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนไปชำระคืนหนี้หุ้นกู้ เพื่อที่เป็นการลดความเสี่ยงในการหรือว่าที่จะเกิดเหตุการณ์ผิดนัดชำระก็คือการ default นะฮะ
ครับ
รวมทั้งทำให้ตัวธนบุรีเนี่ยมีโครงสร้างด้านเงินทุนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและก็นอกจากนี้นะฮะจะยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธนบุรี มีความสามารถในการเจรจากับเจ้าหนี้ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อสภาพคล่องทางการเงิน ตลอดจนภาระดอกเบี้ยจ่าย รวมถึงกำไรสุทธิที่อาจจะมีการเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้หากว่าธนบุรีมีผลการดำเนินงานที่ดีและมีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ แน่นอนนะครับ รามคำแหงเองในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ก็จะได้ผลพวงนะครับได้รับประโยชน์ในระยะยาวตามมาด้วย
นะครับอันนี้ในส่วนของรามคำแหงฮะมาในส่วนของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปกันบ้างนะครับ THG นะครับก็มีการแจ้งต่อตลาดทรัพย์เหมือนกันนะครับโดยคุณจินดาอริยะพรพงศ์นะครับก็เลขาของทาง THG
เลขานุการ
ของ THG นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าเงินที่จะได้รับจากการเพิ่มทุนทั้งแบบ PP จากรามคำแหงเนี่ย 3,723 ล้านบาท แล้วก็เงินที่จะเสนอขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นเดิมคือหรือว่า RO อีก 2,555 ล้านบาทนะครับก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะฮะที่หากว่ามีการใช้สิทธิ์เต็มนะฮะก็จะได้เงินลงทุนประมาณสัก 6,279 ล้านบาทนะครับซึ่งก็ทางธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปก็มีแผนนะครับที่จะนำเงินไปชำระหนี้เงินกู้ยืมนะครับไม่เกิน 5,100 ล้านบาท และก็เงินเพิ่มทุนในส่วนที่เหลืออีก 1,179 ล้านบาทเนี่ยก็จะนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในบริษัท โดยจะใช้เป็นหลักประกันสำหรับ ผู้ให้กู้ไม่เกิน 353 ล้านบาทนะครับก็คิดเป็นประมาณสัก 30% ของ เงิน 1,179 ล้านบาทที่ว่านี้นะครับและก็นำไปชำระหนี้หุ้นกู้ยืมของบริษัทและบริษัทย่อยอีกประมาณสัก 825 ล้านบาท ก็คิดเป็นประมาณ 70% ของไอ้ส่วนที่เหลือคือ 1,179 ล้านบาทตรงนี้นะครับ
ทีนี้ถ้ามองในเชิงของ Synergy ที่จะเกิดขึ้นนะ
ครับ
เอาละในชั้นนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของ Synergy มากนัก เพราะมันเป็น ช่วงของการที่จะต้องมา กู้ชีพ
อ่า
ธนบุรีนะ
ครับ
มันประหนึ่งคือต้องปั๊มหัวใจขึ้นมาก่อน
อืม
ฉะนั้นก็ปั๊มหัวใจด้วยการใส่เงินเพิ่มทุนเข้าไป
ครับ
แต่มองภาพระยะกลางขึ้นไปเนี่ย
อืม
เท่ากับว่ารามคำแหงจะมีเครือข่าย โรงพยาบาลที่กว้างขวางออกไปมากขึ้น
อ่าใช่
นะฮะจะมีทั้งในแง่ของจำนวนโรงพยาบาล
อืม
ความสามารถในการรองรับผู้ป่วย
อืม
และก็มีเรื่องของบุคลากร ที่เพิ่มขึ้น
อ่า
นะฮะขณะเดียวกันไอการขยายตัวของฐานการให้บริการทางการแพทย์ของกลุ่มรามตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นผลทำให้อำนาจต่อรอง
อืม
นะฮะในแง่ของการเป็นผู้สั่งซื้อ
อืม
นะวัสดุอุปกรณ์
ครับ
นะตลอดจนหยูกยาต่างๆในฐานะโรงพยาบาลเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นนะฮะซึ่งในท้ายที่สุด
อ่า
ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ ตัวอัตรากำไรนะครับหรือว่ามาจิ้นของรามคำแหงเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขยาย
อืม
ได้กว้างขึ้น
อ่าใช่
นะฮะเนื่องจากฐานการให้บริการที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้องมีการสั่งซื้อสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ครับ นะครับก็ถือว่าเป็น2ระยะฮะระยะแรกอย่างที่คุณอาพูดถึงปั๊มหัวใจเพราะหนี้เนี่ยเงินเพิ่มทุนเนี่ย 6,000 กว่าล้านใช้หนี้ 5,000 กว่าล้านนะก็คือไปเรียกว่าฟื้นฟูก่อนและหลังจากนั้นเนี่ย synergy ก็จะตามมาทีหลังนั่นเองนะครับ
ก็เป็นช็อตที่น่าติดตามนะฮะ
ครับ
ในส่วนของการเพิ่มทุนตรงนี้
อือฮึ
ดูว่ามันจะเพียงพอในการจะชุบชีวิตธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปขึ้นมาได้หรือไม่
ครับ
หลังจากที่มีประเด็นปัญหากรณี นายแพทย์บุญวนาสิน
อือฮึ
ซึ่งวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็ไม่รู้ไป หลบหนีหรือถูกฝังกลบอยู่ที่ไหน
เออนะครับ
ของโลกใบนี้
ใช่ครับ
นะดูเรื่องก็จะเงียบๆไป
อือฮึ
ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามนะฮะแล้วก็ไปไล่รายละเอียดกันว่าความคืบหน้า
ครับ
เกี่ยวกับการตามจับกุมตัวหมอบุญเนี่ยขณะนี้ไปถึงไหนแล้ว
อาใช่
นะฮะเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ อือฮึ
ก็ไม่เพียงแต่ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าหนี้ ที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย
ครับ
หมอบุญเองผมว่าวางระเบิดเอาไว้หลายลูกนะ
อื้อฮือ
ในตัวบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป
อา
ก็เข้าข่ายน่าสงสัย
อือฮึ
นะฮะหรือมีพฤติการในการที่เอาบริษัท
อือฮึ
ในฐานะบริษัทมหาชนจำกัดเนี่ย
ครับ
ไปทำธุรกรรม
อืม
พิสดาร
อืม
และอาจจะเข้าข่ายว่ามีการทุจริต
อือฮึ
คอร์รัปชันอาจจะมีการทำธุรกรรมอำพราง
อือฮึ
มีการยักยอกทรัพย์สินของบริษัท
อา
นะฮะ
ครับ
ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วจริง
อืม ครับ
มีผู้เสียหายจริง
ครับ
บริษัทนะฮะ บริษัทจากสภาพ ดีๆเนี่ย
อือฮึ
ก็เล่นเอาเกือบเจ๊งเหมือนกันนะรอบนี้
เออ
เนื่องจากว่าหนี้สินเยอะ
ครับ
และด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็
อือฮึ
ทำให้ภาพลักษณ์
อือฮึ
ตลอดจนความน่าเชื่อถือ ของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปเนี่ย มันก็หายไป
อืม
ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
อาใช่ครับ
นะฮะ ก็เดี๋ยวคงต้องดูว่ารามคำแหงเนี่ยจะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ตรงนี้ได้อย่างไร
อา
นะแล้วเงินเพิ่มทุนนี่รวมกัน2งวดเท่าไหร่ 5,000 กว่าล้านนะป่ะ
6,000 ล้านประมาณ
6,000 ล้านโดยประมาณนะ
ครับ
จะเพียงพอในการกอบกู้สถานการณ์
อืม
ตรงนี้หรือไม่
นี่ก็ต้องติดตามกันดูนะครับสำหรับในแง่ของการเพิ่มทุนของ THG โดยรามคำแหงและผู้ถือหุ้นเดิมของ THG ในครั้งนี้นะครับ